โอ้ ครับสวัสดีครับผมก็ นี่ครับ มาปุ๊บไม่รอช้าครับลงมือล้างเสื้อสูบไปเลย ล้างเสื้อสูบครับแต่อะไรก็ จะ อันไหนที่มันไม่ดีเนาะเขาก็จะเปลี่ยน แล้วก็ล้างเสื้อสูบครับล้างเสื้อสูบแล้วจะได้ย้าย หรือว่าจะประกอบตรงนี้เลย จะประกอบตรงนี้เลยก็ได้ <laughs> จะเอาแบบเร็วๆไหม <laughs> จะเอาแบบประกอบเร็วๆไหมหรือว่าไปเรื่อยๆตามสเต็ปตามขั้นตอน เอาหลักฐาน <laughs> เอา โอ้ห้าม โอ้ห้ามถ่ายเดี๋ยวตัดออกไม่เป็นไร <laughs> โอ้นี่ครับ เอา ดีเซลไหมล่ะ
ฮะ
เอาดีเซลล้างไหมล่ะ
ดินเยอะ
ดินเยอะ
เอาเบนซินอย่างเดียวดีเซลแห้งล้างไม่แห้ง อย่างนี้ก็เบนซินแล้วดูเนี่ยพื้นเนี่ยโอ้
หรือ ไอ้งั้นเราก็ล้างตรงนี้ประกอบตรงนี้เลย เนาะ กวาดก่อนไหมล่ะ แล้วเราเอาเก็บเครื่องไม้เครื่องมืออะไรมากวาดก่อน
รื้อก่อนรื้อก่อน
หรือ
รื้อก่อน รื้อก่อนไม่ใช่ว่า
เอารื้อก่อนครับรื้อก่อน เนี่ย
เหลี่ยม
มีลูกมือวันนี้มีลูกมือ เหลา
หกเหลี่ยมอ่ะ
อะหกเหลี่ยม
นี่ในกล่องนั่นเออ เปล่า
เอามาแล้วมาแล้ว
อ๋อเสร็จสิ้น เนี่ย
มาแล้ว
แล้วพี่ชายกูไปอยู่อีกแล้ว
เอา แน่มาแล้วก็มาเดี๋ยวก็เขาสาดสีใส่อีกแหละสาดไอ้ นั่นใส่ หนีลูกชายไปเที่ยวลูกชายเดินตามมาร้องหงร้องไห้ <laughs> พ่อไปไหนพ่อไปไหน
พอหายเงี้ย
<laughs> พ่อหาย
เดินมาเมื่อไหร่
เมื่อกี้เลย
เดินมาเมื่อกี้แล้วก็เดินกลับไปคืนหนู
เห็นพ่อหนูไหม
ว่าเอ้าไม่รู้เดินไปดูที่สงสัยแอบนอนตรงไหนมั่ง
ได้มกรา
ก็เดินกลับไปคืนก็เดินตรงนี้เลย
เห็นไหม
ว่าเห็นพ่อหนูไหมใคร
เห็นพ่อดูไหม
เห็นพอดูไหมเห็นพอดูมั่งไหม พอดูหายพอดูไปไหนไม่รู้
อืม อืม
มันจากเกไปหมดเลย
โอ้จากเขาไปซื้อของอยู่ โอ้ จากเขาไปซื้อของ
ดินดวนบอก
ไปกัน
เชนิด
ไปกับใคร
นิด
ฮะ
ฮะ
นิด
ไปกันตอนนี้
อ๋อไปกับเสนิท เอ้า
ไปรถอะไร
เก่งเขาน่ะสีดำ
ชื่ออะไร
รถเก๋งของเสนิทนะ
อ๋อซื้ออยู่บุรีรัมย์นู่นนะ เรา
อย่างนี้
เอาเจรถ หน่อยไปเปลี่ยนปันให้คุณ ฮะเปลี่ยนปัน
เปลี่ยนฟันก็ต้องไปคลินิกเลยเนาะเอากุญแจทำไมล่ะ
ไปพี่ชายไปด้วยตอนนี้
ไม่ไป ไม่ไปไม่ไป
กลับบ้านเลย
ฮะ
กลับบ้านไปเลย
ผมจะกลับทำไม
บ้านมันอยู่เฉยๆก็ดีอยู่แล้ว
<laughs> นี่ เลยเมื่อกี้ว่าจะเอาสาระ <laughs> ไม่ได้สาระอีกแล้ว แต่ละคลิปมีแต่เสียงหัวเราะ โอ้ยตาย คลิปผมนี่ ดูจะเอาสาระนี่ดูไม่ค่อยได้หรอก แต่ถ้าดูแล้วหัวเราะตามเหมือนคนบ้านี่ได้อยู่ <laughs>
โอ้หลายอันจุงวะ
ดีนะแซบอกแซนั่งขันอยู่
โอ้โดนช้างเหยียบเมื่อคืน โอ้
ก็
หนักกว่าเสืออีก
ผมบอกแล้วแต่กินเบียร์เมากับกินเหล้าเมาอ่ะมันผิดกัน
ลองแทงแรงเลย
<laughs> ผมนี่โอ้ยอ้วกจนตอนตื่นเช้ามานี่
ช้างเหยียบ
<laughs>
มันจะหมดอะไรล้างอย่างนี้
ไปเจอมดมาสด้าเหรอ <laughs> โอ้ยอะไรนะอะไรนะดัสสันเหรอ
ฮะ
<laughs> ดัสสันเหรอ เอาดัสสันช้างเหยียบเนาะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับครับ
โอ้โหอะไรนี่เอาขาลอกเอา ไปเอานี่มาจากไหน
ไหน
เนี่ย หน้าร้านอ่ะ
อ๋อก็นางร้านที่อยู่นั่นแหละเนาะจะเอามาจากไหนล่ะ
โอ้
ก็ผมเอาผ้าไปปิดบังไว้เฉยๆ
คนชอบปิดบัง
วันนี้ได้สตาร์ทเครื่องไหมพี่
ได้ครับ
ฮะ
เลือกเอา
ได้จะเอาคันไหนเดี๋ยวจะสตาร์ทให้ จะเอาคันไหนนี่1 2 3 4 5มีตั้ง5 6คัน
นี่เอาคันนี้แหละนี่แหละ
ฮะ
เอาคันนี้แหละ
โอ้ยมันต้องวิ่งประกอบมันถึงได้สตาร์ทเครื่องนะถ้านั่งประกอบนะไม่ได้หรอก
ล้างก็สะอาดเลย เริ่มปฏิบัติการครับ
เนี่ยถ้าไม่ถอดเฟืองออกมา
ไหน
มันไปหมดเลยเนาะไปทั่วเลยเนาะ
โอ้ อู้
อยู่ใน
โอ้
เศษเหล็กนะ
ใช่
นี่
ไปทั่วจริงๆเลยเนาะไปโอ้
ไม่ใช่ดินเนี่ย
ถ้าไม่ถอดก็ เป็นไร มันจะสึกเร็วอ่ะ
มันก็เสียดสีอยู่นะก็วิ่งไปตามระบบอีกเหมือนเดิม ยังไงก็มีมันไม่หมดหรอก
แบบนี้มันหนักเนาะอาการมันหนักกว่าเครื่องรวมอีกเนาะ ใช่ไหม อาการมันหนักกว่าเครื่องรวมแล้วเนี่ยเศษ มันเข้าไปหมดเลย
โอ้
อู้ สะอาดให้นี่ เอาน้ำยาอะไรล้าง
อะไรครับเขาบอกว่า
ซินเลยครับ เปลือง
เขา
ซินเลย
อ่ะ
ไม่ต้องบินซินแล้ว
ช่างน้ำเฉพาะแต่น้ำมันล้างนี่หมดไม่ต่ำกว่า 3,000 เนาะ
ใช่
นั่นแหละ
3,000เลยนะ
เออบินซินเนาะ
สิ้นเปลือง service
ใช่ ดูนี้อันนี้ซื้อใหม่ในแกลลอนนี้นี่500แล้วนี่ หมดแล้ว
อ๋อนี่คือเอาสายยางมารดน้ำให้มันมีฝุ่นป่ะ
ไม่ใช่นี่เขาล้างกระซีรถเขานี่
อ๋อ
ล้างให้แต่เดินยาก
โอเค
นี่ครับ ผมไม่ถามซอกแซกหรอกครับให้ดูเอาเองครับให้ภาพบรรยาย
มันต้องถามดิ
ไม่ต้อง
จะได้มีความรู้
ถามเดี๋ยวก็
มันจะมาให้ภาพบรรยายได้ยังไง
เดี๋ยวเขาก็โยนในนั่นใส่
งั้นไม่
กล้องเนี่ย
ออกข่าวเขาก็ นั่งให้จะดูภาพอะไรเขาไม่ต้องพูดเลยเนาะเหมือนคนใบ้อะไร
เรา ก็ทำการ์ตูนมา <laughs> ทำการ์ตูน
เราก็ต้องถามด้วยเป็นยังไง
ทำไม
เออ
ทำไมดู ชาลีแชปปินถึงรู้เรื่องกัน
นั่นแหละ ทำไมถึงหัวเราะได้ใช่ไหมเออ เดี๋ยวก็คว้างไอ้เฟืองมาใส่ ถามอยู่ได้นะว่างั้น
ต้องสายเหมือนเมียตะพานอะ
ไม่อยาก เงี้ยถ้าไม่อยากเปลืองน้ำมันก็ประกอบใส่เลยก็ได้ไม่ว่าอะไร
เนาะ เอาจริงๆเนี่ยผมพูดจริงๆเนี่ยเฉพาะแต่น้ำมันล้างอะหมดไป3,000อ่ะ ไม่รู้ยังไม่คุยกับเจ้าของเลย
มีบูททองเหลืองเลยนะใช่มีหมดแหละ
เอาเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับหลับคลิปนี้บ๊ายบายครับ